นี่เปิดเลย
เอาทั้งพี่ก่อนก็ได้
เออแปลวนี่สองแปลว
ทั้งพี่ก่อนพี่น้องครับครับมื้อนี้เฮา ติดตามเบิ่งกันพี่น้องครับครับรุ่นน้ำกันเนาะครับเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวนะเอาห้วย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  สวัสดีครับเต้นวิถีอีสานครับผม
สวัสดีครับพันศักดิ์วิถีอีสานครับผม
ลุงฝนวิถีอีสานครับผม
สวัสดีครับลุงเขียววิถีอีสานครับผม
สวัสดีครับลุงอาวิถีอีสานครับผม
ครับผมครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้พี่น้องครับทีมงานวิถีอีสานเท่ากับพากันหาอยู่หากินน้ำทักเนาะ
ก็หาอยู่หากินนี่เก่าล่ะครับพี่น้องครับ
ครับผมครับเมื่อนี้กับพากันไปหาล่าหนูพี่น้องครับเมื่อนี้ก็ได้
ก็บ่หาก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย
โอ้ช่วงนี้ก็
ป้านี่ล่ะ
ครับช่วงนี้ก็ช่วงหน้าแล้งพี่น้องหาได้ก็หาได้แต่หนูเขาจะหาจุงฟ้อนก็หาบ่ได้อีก
หาบ่ได้แล้วไม่ได้สัตว์หวนสัตว์ป่าคุ้มครองไปอีกโอ้ย
เออ
หางูสิงก็หาบ่ได้
<laughs> ตอนนายนะลูกหลานเนาะ
ลุงฝนอยู่ดูขุดปู
พี่น้องครับผม ต้องเคลียร์หาได้มาตัก
แยกบ่ได้เนาะ
ใส่ลุง
เดินตาม
เดี๋ยวอยู่กลางให้นั่งสิบ่ เอาไปพี่น้องครับผม
เที่ยงไง
มองในวัดเฟื่องก็จะมีพี่น้องครับเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย เอาไปพี่น้องครับครับเขาเลาะไปสักก้อนพี่น้องครับ เลาะย่างหาไปสักก้อนพี่น้องเอ้ยหนูก็จะอยู่น้ำกลางให้หน้าพี่น้องครับผมครับหนูก็เลย หาคุดตามให้ตามหน้าไป ติดตามเบิ่งน้ำกันได้ไหมเนาะ
จะเบิ่งหยังเลย
เห็นไหมคนหนูไหม
เฮ้ย
งานมาเนาะให้เนาะ
ตาดีแท้ดูนี่
จะเสียไปอากไรเด้อ
เฮ้ย
มันอยู่ตรงนี้ละหนูเนี่ย
โอ้
โอ้โหโอ้โห
เออห้วยขุดกินนั่นพูดอ่ะ ขุดไอ้ไม้อยู่ดิ
อุ้ย มันจะหูใดเนาะหูมันนี่เนาะ หูทางใดเนาะพี่น้องเอ้ยบัดนี้เฮา นี่ครับพี่น้องครับผมครับเนี่ยโอ้ใส่ละข่วยมันบัดนี้ลุงอาก
นี่เหรอครับ
นี่เหรอคุยมัน
เบิ่งคุยเบิ่งคุยหน่อยด้วยนี่ ไปดีแล้ว8 กิโลหมดแล้วครับพี่น้อง
โอ้พี่น้องครับมันสุ่มเนาะ
มันซุ่มมันซุ่ม
โอ้พี่น้องครับพี่น้อง นั่นกับแม่นอีกตัวนี้ พี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ย
เจ้าหู้มันจะเป็นหู้นั่นหู้ดีวะหู้ดีว่าแมนนะ
มันจะเป็นหนูตัวเดียวดิบ่มีหนู
หลายตัวหลายตัววิโรจน์
แม่นบ่
แล้วนี่คุณละไปน้ำลุงอากกันละไปน้ำลุงเขียวละแม่ละฮัน
หาเปียวกันนะ
หาเปียวกันหาเปียวกันพี่น้องเอ้ยเปิดเฮา เอาลุ้นน้ำกันพี่น้องครับติดตามดูเด้อป่ะนี่
ว่าวิโรจน์ นี่กินดีวะเนี่ย
นี่ งูห้องอีกแล้ววันนี้
มันจะกินดีวะ
ว้าว โอ้พี่น้องครับ
มันเปิดมันเลิก
อีกข่อยอยู่ตรงนี้แล้วนี่พี่น้องครับวันนี้เฮาเบิ่งน้ำกันก่อนแล้วลุงฝนเนาะ
ครับผม
เออพี่น้องครับหูมา
สอบหาทำต้น พูดอ่ะ โอ้ยบ่แม่นสุด
พันศักดิ์
พี่น้องครับผม
ครับขวดเพียงมันออกนะกับมันแลนออกกับมันแลนออกอย่าให้มันเด่นเพียงเลยเฮา
อันนี้ลักษณะหูนี่มีโอกาสที่มันจะอยู่แบบเป็นขั้วบ่ครับลุงเขียว
โอ้นี่ไปพุ่นเลย
มันตามเที่ยวสิผม
พี่น้องครับ
เป็นแปลนเหลี่ยมเลยไหมงูไหม
ความเลย
โอ้พี่น้องเอ้ย
บ่ได้ไล่หนูตะโดดหรอกพี่น้องเอ้ยไล่หนูมื้อนี้ละ
เอา โอ้ยน้องกันพี่น้องครับคุดต้อยกันไปพี่น้องเอ้ย โอ้หูไหม
ยังเหลียวไปพุ่นอีก
อันนี้มันอยู่ใต้เฟืองนะครับนอกกันมาอยู่สิเนาะลุงเนาะ
แม่นครับ
อันนี้ต้องกวดเฟืองออกทั้งหมดเลยพี่น้องครับครับนี่พี่น้องครับ
แต่หูระวังหูบ่อยเด้อหูบ่สั้นดิพี่น้อง
ระวังระวังพี่น้องครับผม คนน่ะเฟืองบักหนาพี่น้องครับเบิ้งมาซักหอบออกว่าสั่น
โอ้ยหา
พี่น้องครับเบิ้งขี่ควายขี่หยางแล้วลุงล่างเนาะ
ครับผม
โอ้พี่น้องครับผมครับหลุดน้ำกันเลยเบิ้งเด้อตอนนี้พี่น้องครับผมครับ
เกี่ยวสุนบุญสิดินมันต้องออกเปลวไหนล่ะบัดเนี้ยหรือมันสิมีหรือบ่มีบ่หรอกวะ
บ่ บ่สองกับสามหนูอยู่หม้องนี้
โอ้หนูคั่วเลยบ่
แม่น
เอาเด้อพี่น้องครับผมครับรุ่นน้ำกันพี่น้องครับตอนนี้พี่น้องครับเฮา
พอมัน
ติดตามพี่น้องครับ
อยู่จังซี่ล่ะหนู
แต่ว่าไข่แน่ดินมันบ่ค่อยแข็งกว่าไรลุงเขียวเนาะ
แม่นครับ
โอ้มันก็ฉลาดได้แล้วหนูเนาะ ขุดไปตามไอ้ ตามเขือบเนี่ย
ค่อยๆซอไปเรื่อยๆก็พี่น้องครับตอนนี้ก็ได้ลุงเขียวเนาะ
ครับผม
โอ้พี่น้องครับแต่ว่าเบิ้งแล้วนี่แปลงขนาดเลยมั้งครับตัวนี้
แปลนครับแปลน
โอ้ยกับมึงจะกี่ขวยนะพี่น้องเอ้ย
เอ้ยพี่น้องครับ
มันจะได้ค่อยเอาขุดออกมาเลยก็ดอกกระเดีย
อ๋อมันบ่แม่นหู
เนาะ
ผง
มันจะนำเบิด
เดี๋ยว
แม่นหมดเลย
มันจะต้องได้ตามเลยนี่พี่น้องครับ
สิให้ลุงฝนเอามาขุดแบบเขาอยู่นี่
อันนี้นี่คำตาบดีคำตาบดีนี่บ่เห็นในลุงอากเนาะ
บ่เห็น
เพราะว่าเฟืองปกอยู่
มันอยู่ใต้ของเฟือง
มัน นี่เฟื่องกบไว้ครับมันนี่เฟื่องกบไว้นะ
พอเฟืองนี่เพิ่นบ่ได้ ปั่นเฟืองพี่น้องครับมันก็เลยหนา
พอดีอัน
มันเป็นไรเนี่ย
ภาษาคนมากก็บ่เคยเพิ่นไม่ไหนมาขอบ่
<laughs> เดี๋ยวพี่น้องครับให้ลุงเขียวซอสก่อนลุงเขียวเนาะ
ครับมันไปเลิกหรอกครับ
อันนี้ซอน้ำหูไปเลยบ่ลุงเขียว
ครับมันบ่เลิกครับมันบ่เลิก
เพราะว่ามันอยู่ใต้กล่องเฟืองกันบ่
ครับมันฉลาดหนูตัวนี้
เบิ่งเด้อ
มันฉลาดแบบใดครับผม
ข้างหลังนี่
ห่วย
ฮะ
ว่าพี่น้องฟังเลยครับว่าความหมายคำว่าฉลาดฉลาดแบบใดครับผม
โอ้ฉลาดกันบางๆสิกันไปซับซ้อนนึงก็ตำปัดออกเลยแหละครับพี่น้อง
โอ้ไม่ได้แปะเปาะไว้
ครับ
เป็นไงครับป้าตักทางนี้
บ่ปอกกระทางมันบางมันไหลจังซี่นี่
ยังว่าน้ำหาเปียวอยู่นี่แหละครับ
อีพอเอ้ยมึงพลาดซักพลาดซักต่อครับ
กวดออกไม่ดีลุงฝนนี่แหละพี่น้องครับผมครับมีโอกาสพี่น้องครับผมครับอย่าไม่เปะเปะเปาะพี่น้องเลย แต่ว่าเบิ้งนี่เขานำมาแต่พูดเลยนะครับเนาะ
ครับผม
โอ้พี่น้องครับผมครับแต่ว่าไข่แน่พี่น้องครับผมครับมันหูมันลอยพี่น้องครับผม
นี่ครับผมเนี่ย
เพราะว่าทางใต้เนี่ยมันเป็นดินเปียกนะครับเนาะมันเลยบ่ลงลึกพี่น้องครับผมสังเกตเบิ้งว่าดินยัง ชุ่มๆอยู่ครับดินทั้งนี้กันนี่พี่น้องครับเนี่ย
ขุดเลยป่ะนี่
ดินชุ่มๆเดี๋ยว
เอาบักตกตาล
เอาเสียม
ลุงฝนตา
ตาลเลย
ไล่เอา
นี่ได้ลุงฝน
มาทำไม
ตาไปทางลุงอากนี่
เอาออกเด้อออกเด้อออกเด้อ
อีกเด้ออีกเด้อ ใส่หมวกมองมาเห็นดิ
โอ้
พี่น้องครับผมครับบนในห้อง
อันนี้หูซึน
บ่เฒ่าบ่บ่มันแดง
<laughs> เอา
บ่ได้เอามีดมา
คุณนะพี่น้องครับอุ้ยดินนี่อ่อนครับพี่น้องครับดินนี่ คุณนะ เอาหลุดน้ำกันก็ก้อนพี่น้องครับมือในห้อง
เนาะลงก่อน มันจะได้ไปพุ่น
ไปแล้วไปแล้ว
น้ำไปเลย
เออไปหมดแล้ว
น้ำมันตกต่อเขากันนะ
อ๋อพี่น้องครับผมครับวันนี้รุ่นน้ำกันพี่น้อง
หลีกไม่เป็นหยังเนาะ
โอ้ยมันได้นางกับลูกยาก
เพิ่งในพี่น้องครับผมนะน้ำหูแล้วพี่น้องครับผมครับวันนี้เฮา น้ำควายเลยเนาะลุงเนาะ
น้ำขวยเลยครับ
เอาพี่น้องครับครับลุ้นน้ำกันเด้อ
มันเห็ดซับซ้อนวะ
ฮะ
มันเห็ดซับซ้อนวะ
ซับซ้อนไปไหนลุง
ซับซ้อนซับไปซับมาสัมมาสัมพุทธสาอยู่นี่เดี๋ยว
ไม่ได้เลยคนหลงเนาะ
แม่นครับ
โอ้พี่น้องครับหูเส้นดินเลย
คล้ายๆกับเขาวงกตครับพี่น้อง
อยู่นี่
เขาวงกตกับครั้งนี้นี่
คันบ่สองกับสามตัวได้หนูอยู่นี่
มันสิมานี่มันสิไปนี่ไปนี่ไปฮอดพุ่น
เอา
นี่อย่าไปอยู่
กลับไปกลับมาเนี่ย
ออกไว้ออกไว้ออกไว้
อย่าบอกไปอย่าบอกไปบอกโจ้ข้างร้อนไม่ไปโหลด
เอาออก
พี่น้องครับวันนี้เฮา โอ้ใครแต่ว่าดินขุดงานแล้วเนาะ
แม่นแม่นครับ
ดินมันอ่อนพี่น้องครับผมครับ พี่น้องครับผมครับวันนี้เขาลุ้นน้ำกันสักก้อนพี่น้องครับผมครับเพราะว่า มันหูมันหลากหลายพี่น้องครับมันไปเปลี่ยนไปนี่นะลุงอากเนาะ
ครับผม
ไปได้ลุงอากถ้าเบื้องราคาหูเรามีความมั่นใจจังไหนครับผมตอนนี้
โอ้ยแบบเต็มร้อยเลยครับ
ฮะ
ตอนเนี้ย
ของมีติ
เต็มร้อยเลยบ่ต่ำกว่า2ตัว3ตัว
หูได้จังไหนครับผม
หนูแม่อยู่นี่เอ้ามันจะไปใส่หนูมันจะเข้านี่หมด หนูไปท่องเที่ยวย่ำขึ้นมามันบ่เข้านี่หมดล่ะ
มันจะมารีอยู่ในนี่ละ มาหาอยู่หากินอยู่นี่มาทำไประวังหลงไขว่เลยลุงเอ้ยน้ำให้สุดทุกหูเลยพี่น้องครับผมตอนนี้เฮา
แม่น แม่น
ลงหูเลยพี่น้องเอ้ยบ่เนี่ย
เนี่ย ท่านแล้ว
ว่าเนี่ยเขาวงกตอ่ะ
พี่น้องครับผม
บ่หลงหรอกลูกเขียวอันห้องพระมาหลายบ่หลง
<laughs>
<laughs> มื้อนี้ของพระเขาอยู่
ลุ้นน้ำกันพี่น้องครับครับติดตามเบิ่งน้ำกันเบิ่งเด้อว่าเขาจะมาหรือบ่มาพี่น้องครับครับมื้อนี้
ใส่เวลาโดนเตือไปดิพี่น้อง
เนี่ย
ใส่เวลาโดน
เพื่อจะได้เนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ติดตามเบิ่งน้ำกันพี่น้องครับว่าเขาจะมาทำไหนพี่น้องครับครับผมติดตามไปน้ำกันพี่น้องครับ
ครับผม
เอาละพี่น้องครับเฮา เบิ่งกันพี่น้องครับขุดไปเรื่อยเลยลุงเขียวลุงฝนเฮาไล่ไปเรื่อยเลย เอาละพี่น้องครับผมครับเมื่อนี้เฮากระจะน้ำกันเบิ่งพี่น้องครับการหาอยู่หากินไปวิธีสามโอ้เป็นหูบักคักเลยลุง คุณลุงเลิกเด้อ
ลงลึกแท้
อยู่ใต้ปะ
หัวปูบ่
หูปูเนี่ย
แม่นบ่ล่ะ
<laughs> บ่แม่นหัวปูเด้หูหนูเด้น่ะเนาะ
หูใหญ่ปานนั้นเดี๋ยวนี้
ลงพุ่นละลงพุ่นละเบิ่งให้ดี
ก็ถามเป็นพ่อว่าพ่อมันหูหยังพ่อว่านี่
จักบาทก็บ่ได้เว้ย
<laughs>
คู่หูคู่ห้าพี่น้อง
เป็นพงเป็นพงพี่น้องครับผมครับตัวนี้เอา
ขุดไปเลยมั้ง
เบิ่งน้ำกันก็พี่น้องครับผมครับเนี่ยให้ทีมงาน ผู้มาขุดอย่างเดียวพี่น้องครับงานนี่เฮา
เฮ้ยอันแล้วฝน
ฮะ
อันแล้วฝนอันแล้ว
เอาแล้ววันนี้
อ้นจิ แม่บาทเนี่ยเอาตัน
ละเลย
ว่าให้เราตัน
ลุงอากเจ้าลาตั้งพี่เลย
เอาเจ้าบาทนะ
พี่น้องครับผมครับเพราะว่าจะมีเปียเปาะพี่น้องครับตอนนี้ ติดตามดูน้องกันพี่น้องครับผมครับว่าเขาจะมาหรือมาลุงเขียวเนาะ
ครับผม
แต่ว่าลักษณะการอ่านนี่บ่พลาดแน่นอน
มาพี่คุณพ่อมาทางพี่มาทาง
ที่อันนั่นไปหาตัวสุดให้ฝน
คุณพ่อซัก
สุดหรือไหม
มาพี่ มันบ่ออกดอกแป๊วเลยนะแป๊วนั้นมันบ่หัวดอกมา
เบิ่งหูมันอุ่นก่อน
อ่อนลงนี่แหละ
เบิ่งให้ดีเบิ่งให้ดีครับผม
เอาเสียบซอกันนะ
ค่อยๆค่อยๆพี่น้องครับผมครับตอนนี้พี่น้องครับผมครับค่อยแกะค่อยง่ายจังได๋เดี๋ยวก้อนค่ำเพิ่นว่าพี่น้องครับผมครับแต่ว่าลุงก่อนว่า อันจังไหนก็เฮ้อ ค่อยเจ็บค่อยไข้ ค่อยใส่ค่อยตาย
โอ้ยอันนั้นบ่เอาคาถานั้นบ่เอาครับ
เอาสั้นประดานเตียนี่
บ่เอาคาถานั่นเพิ่นว่าพี่น้องครับผม มันสิสั้นที่เรียกลงหั่นนะ
มันถึงหูปูวะ
นั่นแหละ พี่น้องครับผมครับตอนนี้
นี่เนาะ
ตรงนี้ล่ะ
โอ้คุณอ่ะ โอ้มันสั้นลงแล้ว
หูหนูหูปู
โอ้มันสั้นลงผลนี่นะ
หูปู
นี่กับหูหนูแล้วเนาะบักใหญ่เลยไหมลุง คุณอ่ะ
มันมีหูมันนี่บ่
โอ้ยเอาดีๆเอาดี
เอาตีเอาเลย
คุณไหมมาซักออกก่อนออกไว้ออกไว้มาซักคุดก่อนครับวันนี้เฮา ออกไปซะก่อน
โอ้ย
เบิ่งพี่น้องครับครับวันนี้ร่วมน้ำกันเพิ่งเด้อมาครับพี่น้องครับสุบูทุกคนที่กำลังเบิ่งอยู่ตอนนี้นะครับเนาะ มาขุดดูน้ำกัน พี่น้องครับครับก็ถือว่าถึงฤดูกาลล่าหนูแล้วพี่น้องครับมื้อนี้ก็ได้การหาหนูกันนี่แล้วครับผมครับช่วงหน้าแรงสิแล้วน้องเขียวเนาะ
ครับผม
คำขุดกับไข่แนวนะครับครับดินบ่แข็งนี่ถึงไหนถึงกันพี่น้อง
หอนบอกจก
พ่อกันนะพ่อซักพ่อกัน
เอาให้ลุงเขียวซอบกันลุงเขียวซอบกันพี่น้องครับตอนนี้
มันไปทางคุณละพ่อว่า
พี่น้องเอ้ยเฮา หูมันไปหลายหมองหลายบอน
ได้ละไอ้อันไว้บางอันอยู่ซื้อใดล่ะ
อัดไปดำในเด้อเบิ่งแปลวเบิ่งหยังเนี่ย
นี่เป็นหู มันไม่ชื่อวะ
หูรอเหรียญมันต้น
น้องครับ ตามน้องกันตะกอนนะลุงเขียวเนาะ
ครับผม
โอ้โหนะ สั้นสลิกลงไปพี่น้องครับผม
เดี๋ยวนี้มาไหลก็โดนก็ได้แล้วเนี่ย
มันเปียไม่ใช่ไม่ใช่เอาลงนะลุงเขียวเนาะ
ได้มันหนูจะสู้ดิ
ห
นูจะสู้
น้ำไปสักก่อนเอาลุง
ไปน้ำไปตะวัน
เอาสิ
มึงพี่น้องครับเอา
เปิดสองแก้วนี่น้ำหูนี่ไปมันออกกันมันออกไปแล้วเขาจะน้ำหูสั้น
เอา
นี่เปิดเลย
เอาทั้งพี่ก่อนก็ได้
แก้วนี่สองแก้ว
ทั้งพี่ก่อนพี่น้องครับครับมื้อนี้เฮา ติดตามเบิ่งกันพี่น้องครับครับรุ่นน้ำกันเนาะครับเนาะเฮ้ยเดี๋ยวนะเอาเฮ้ย
เบิ่งทางนั้นเบิ่งทางนั้น เฮ้ยหมุนออกทางดัก
เอา
เบิ่งทางนั้นเบิ่งทางนั้น มันนี่ไปหมุนไปดิ
ปั๊บเอาอยู่ปะเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย ฮึบอยู่ปะ
อยู่
อยู่ปะ
จับหางฝนนั่นนั่น
เอาไหม
เอา
ว้าย โอ้โห มาฐานตัวนี้ไหม เดี๋ยวครับเฮ้ยเฮ้ยมันลอยออกมาเลยตัวนี้ไหม
โอ้ยลอยออกดัก
โอ้ยยกโซ่เลยครับผม มาตาก็ยกโป้อย่างเดียวต้องครับครับ ออกทางมายาสิบ่ยินไหมโอ้ พี่น้องครับครับพอดีเอาถุงมาไหมมาตั้งหาถุงมาได้ไหม
ถุง
เร็วเร็วเร็วไปพี่น้องครับครับพอดีมันออกมาจากไหนออกมาจากหูสั้นบางยานี่บอกลุง
นี่มันเรียนมาหลอดจากมันนี่มันตกตัวตื่นมามันเป็นหนูเนาะ
นี่พี่น้องครับผมครับพอดีไหม โอ้โหโอ้โหโอ้โห พี่น้องครับเอาแล้วเอา
สองบ่สามเดียวเนาะ
เอาเริ่มทูที่เลยครับ มาทานเลยมันนี่ ถือว่าหมานพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮาโอ้
นี่เราเว้ยลูกคนเปิดนี่มันก็ทังออกมานี่แล้ว
พี่น้องครับผมครับมื้อนี้เอา
เอาก้นปีกันนะล่ะก้นปีกันนะ
เอาน้ำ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 
อ๋อแต่พ่อมันเปลี่ยนเนาะ
นี่พี่น้องครับผมล่ะโอ้ย
ป้าเปลี่ยนหนึ่งเลยว่ะ
ห้วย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 
นี่ว่าล่ะ
โอ้ยคำน้ำน้ำเลยน้ำเลยบ่แน่ดอกของพวกนี้พี่น้องครับ
คนมา
มันอยู่จังซี่นั่นลี่ลี่ลี่ดีแท้ว่ะ
อีกนิด
เอาเด้อเอาเด้อพี่น้องครับผมครับวันนี้ นี่ระวัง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 อันนี้ก็ได้เนาะโอ้โหพวกนี้ก็ได้เนาะ
เขาตอบเคยหยอกกันดี
พี่น้องครับผมนะ
ป้าเปลี่ยน
เป็นผงบักคักเลยพี่น้องครับ
คือว่าได้ขี่กระตือกติ
โอ้ยว่ามันขี่กระตือกตัวของแตกเนาะ
พี่น้องครับผม
พุ่ง
พูดออกมาเลยเด็ดพุ่งมาเลยดิ
แต่พ่อมันอยู่หลายหู้เนาะเฮาก็บ่รู้ว่ามันอยู่หู้ใดเนาะ พ่อมันอ่อนมากเหรอแม่
เฟื่องมันปกพี่น้องครับผม
ตัวนี้หู้ต้องไต่
ใส่คนต้องอีกก็น่าละ
น้ำมันก็น่ะ
มันจะมาหอดหาหูนี่วะอัดหูนี่ไปก่อน
เพราะว่าความไข่แบบนี้อาจจะเป็นหูหนูหูหนูขั้วได้เนาะลุงเนาะ
ครับผม
เบิ่งน้ำกันก่อนพี่น้องครับตอนนี้เอาเสียมเสียมพี่น้องครับ
กำลังสิเบิ่งอยู่ครับมันเป็นตัวเถือกคือตัวเมีย
อันนี้เป็นตัวแม่อันนี้หนูแม่
แม่โอ้เจ้าเบิ่งข้าง
มันเหลี่ยมมันเที่ยวจอเหลี่ยมเนาะ
ครับผม
หนูมันเป็นตัวแม่มันจะหายตัวขันมันเห็นผู้ชายมันจะห่าวใส่
สุดไป
พูดละพูดละพูดละลงไปเป็นผงเลยไหมบริสุทธิ์ดีบ่ซะ
อยู่ดอกเตือบอยู่คนวางใช่ไหมเอาดึงต่อไปลุงคน
บกจกบกจก
มันอุ่นแล้วบ่
หัดทักว่าทักออกยกเลย
บกจก
บ่อ้วนได้
อ้วนแล้ว
เอาถือไว้
โอนได้มัน
มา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 
โอนสุด
หัดทักเร็ว
ดีกันนะ
บ่บ่บ่อ้วนสุดดอก
ดีกันนะ
เอาทัก
ตายก่อนตายก่อน
ออกลงผลมาในห้องเอาพี่น้องครับผมครับบนในห้อง
ไปยังสั่นไปคนไปทางคนซ้ายไปทางพุ่นคนไปทางหาลุงผลพุ่นไหมอย่าไปไกลอย่าไปไกลมันสิสมลงให้เพิ่นนำ
พี่น้องครับ
พี่รถดีก็ได้พี่รถให้พันซักคนกันนะ
นี่
ยาวก่อนไงหมกจกของมันร้อนนี่ถือหัวกัน
หมกจกกับมาฐานเนาะ
แม่น
โอ้พี่น้องเอ้ยทนายหลาย
ใจเย็นพ่อใจเย็น
เบิ่งพี่น้องครับผมนี่ พี่น้อง โอ้ดินไหม เหนียวคักเหนียวเนี่ยอยู่ดอกพี่น้องครับ โอ้แสดงว่าหนูมันรวยแล้วเนาะเมื่อกี้เนาะลุงเนาะ
เอายังว่ามันเห็ดลี้ลับยังวะ มันลี้ลับยังว่ามันเห็ดนั่นเฮาเด้นี่
เอ็ดแบบเขาวงกตเลยเนาะ
เขาวงกตเลยแค่นี้แต่ว่าขวางพระมาหลายซื้อพี่น้องเอ้ย กันลุงเขียวบ่อองพระบ่ได้ผ้าทีมงานออกบ่ได้ดอก เขาวงกตกะคัก
แมน
มันกันพัดซักพ่อกัน เอาพ่อขึ้นมา
พี่น้องเอ้ยไปนี่ หมกจกดีๆเฮาบ่มีบ่พันตาก็เดี๋ยวดีๆกว่านี้นะเป็นอย่างเดี๋ยวนี้พี่น้องครับว่า
อันนี้มันเป็นบักจกอ่อนของนายพันครับผม มันก็ต้องห่างๆในจังน้อยนึงเอาของดีคือเพิ่นกับบ่ได้แล้วครับผม
เอา เบิ่งก่อนพี่น้องครับ บ่สุดเด้ชันลงพุ่นเด้
นั่นแหละ
นั่นเนี่ยมันอันไปนี่ดิ
บ่ล่ะเห็นบ่
สั่
นบ่ชันลงไปเลย
มันก็สิหูมัน
มันต้องมีตัวผู้มันต้องมีตัวผู้ มันต้องไปอยู่เป็นคู่แหละหนูนี่
พี่น้องครับผม ตามอยู่ครับพี่น้องครับ โอ้ นั่นละโป่งมันตกโป่งแล้ว ตกโป่งแล้วพี่น้อง
ภาษาก็น้ำมันกินภาษาโอ้ยอยู่น้ำดี
นี่
ในสาเขาเจ้าก็สูบเบิดได้ไหมครับ
โอ้ยเนาะ บ่เด้อลูกบ่เด้อ บอกเขา บอกเขาบ่เฒ่า บอกกันเอาเด้อ
เขาเจ้าสูบสร้างสูบปลาเบิดแล้ว
เห็นบ่ เห็นฮูบ่
บ่มีฮู บ่มีฮู
ขุดลงไปก่อน มันลงฮูแล้วเมื่อกี้นี่ เบิ่งอยู่
ฮูนั่นแหละ
เป็นไงเฮ้ย
ลงฮู ลงฮู ลงฮู
เป็นอะไรเดี๋ยวนี้
บ่มี บ่มี มันตันแล้ว
ตันบ่
มันตันน่ะ มันสิขุดไปเนี่ย
ตู้โตฮูหลายคักเนาะครับเนาะ
มันขุด
เบิ่งนี่ อันนี้ก็แม่นเบิดตัวนี้แม่นบ่ลุงทางนี้ก็ได้ พี่น้องครับผมครับ
เอานี่ดิ
ป๊าด ฮูนี่นะ
นี่ไหม
เดี๋ยวจังนั้นมันอีก
เอาพี่น้องครับ วันนี้ให้ทีมงานเฮาหาไปซะก่อนเนาะครับเนาะ มื้อนี้เนาะ ก็ถือว่าสำเร็จอยู่บ่ครับทีมงานมื้อนี้
บ่ทันสำเร็จครับ
บ่ทันสำเร็จไปเลยครับ มันต้องได้หลายๆกว่านี้
เอาสามสี่ตัวพอดีตัวนี้
ว้าย ก็บ่แล้ว
โอ้ พี่น้องครับผม
หลายปานนี้มันต้อง หนูต้องหลายละ เออ
สิมาเอาตัวเดียวมันสิคุ้มค่าเด้อ มากันสี่ห้าคนสิมาเอาตัวเดียวมันบ่ถือผู้ละคำนี่นี่
เอ้ย แสดงว่าจะเอาผู้ละตัวเลยติ
ว้าย ผู้ละห่วย ตื่นเว้ย
อ๋อ
ลุงเขียวไล่ทางนั้นเด้อ เดี๋ยวผมสิ
เอาครับ เออ เอา ขุดเลย ขุดเลยท่านนะ ช่วยกันพี่น้องครับ
เอามือออกได้
เอามือออกใช่ไหม
แน่ แน่ แน่
เอาพี่โรดเอาเกิบว่ากูลืมแลนบ้าง กูลืม
เออ เกิบว่าครับผม
ว้ากวางกูใส่เกิบบ่แม่นตัวนี้ไหม เกิบว่าสมาหางคือจังคน
อ๋อ พี่น้องครับ บัดนี้เฮา
ภาษาเบิ่งแปลวไว้เด้อ ภาษาเด้อ
เออ
เอามาโลด ปล่อย
เบิบ เอา
มันเฟี้ยงหลาย เฮาสิบ่ยินเสียง
อย่าไปจับนะ ตัวใดเลย มาจับตัวบ่ได้เลย จับเดี๋ยว
นี่สั้น
ใส่ละ
บ่ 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 หาบ่ บ่เล่นได้หาแปลวดีเด้อ เพราะว่า
มันอ่อนดีนี่
อู้ พี่น้อง พี่น้องครับ
สุดยอด
นำเลย นำเลย นี่ละ นี่ละ อีก อีกเดี๋ยวนี้
เพราะว่ามันหา มันเฟี้ยงนะ ข่อยอยากมัน เฮาบ่เห็นนี่ มันออกไปแขกไปนี่
เดี๋ยวสิหาให้ เดี๋ยวจัดให้ ทำแปลวเปาะแปลวหยังหมู่เนี่ย
บ่หนู บ่
เดี๋ยว อย่าไปอยู่ทางไหน
ออกเด้อ ออกเด้อ ยกซีรอนครับ ยกซีรอนเฮา เอาพี่น้องเอ้ย แบตก็สิเบิด พอแบตบัดนี้ นี่ครับ แบตอีกแล้วพี่น้องครับ เอาน้ำคนละฮู้พี่น้องครับ ลุงเขียวกับลุงฝนบัดนี้พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ โอ้ย สู้ตายว่าพี่น้องครับ ผู้ใดก็ได้ โคตรโหนนี่ลุงอากบอกว่ามักเลยลุงอากเนาะ
บ่อนมันเมื่อยแล้วเฒ่าแล้วครับตัวนี้
โอ้ย โอ้ย เฒ่าแล้วก็สารภาพมาโลด
เออ
เฒ่าแล้ว ต้องไปต้นสวนใส่เลย นั่น
บ่เห็น
อันบ่
ในพันหนุ่มๆ
เออ
จัดเลย
แม่น
เนาะ
โอ้
โอ้ อันแท้ ทัน แต่ว่า ทันครับ คือกัน
ลุงเขียวเขาแล้วว่าบ่ทันได้ยอมรับว่าเฒ่าเด้ครับ
เนาะ อันพวกนี้อาศัยพระ มันได้พระมาบ่เฒ่าโลด
เอาพี่น้องครับ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้ที่นี่ก่อนนะลุงเขียวเนาะ
ครับผม
เพราะว่าให้ทีมงานขุดต่อไปสักก่อนพี่น้องครับ เพราะว่าแบตผมก็จะเบิดพอดีเด้อเด้อ กะแต่ว่ามื้อนี้ก็ถือว่าสำเร็จอยู่เนาะพะนักเนาะ
สำเร็จคือเก่าครับ
โอ้ ว่าสิบ่ได้
เสด็จเสด็จมาโลดไหม
ครับผมครับ ตอนแรกว่าสิบ่ได้ให้พี่น้องได้เบิ่งพี่น้องครับ แต่ว่าคลิปนี้ก็ถือว่าสำเร็จคือเก่า พอได้คือเก่านะครับเนาะ เดี๋ยวจะฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในเด้อ สำหรับคลิปของวิถีอีสานเฮาพี่น้องครับ ว่าคลิปต่อๆไปพากันหาอย่างอีกเนาะครับเนาะ
ครับผม
เอาครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้วิถีอีสานไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับ ที่ติดตามในรับชมครับ สวัสดีครับ